ทำไมบ้านถึงร้อนมาก ตอนอยู่บ้านวันไหนแดดออกแรงๆนี่โอ้โหอดนึกสงสัยไม่ได้เลยนะครับว่านี่เราอยู่บนโลกมนุษย์หรืออยู่ในนรกกันแน่ เดือนเดือนนึงเนี่ยจ่ายค่าไฟกันเท่าไหร่นะครับ บางวันไม่เปิดแอร์นี่แทบอยู่บ้านไม่ได้เลยนะครับ ใครเป็นบ้าง สวัสดีครับ ผมตวง Prefab นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกสาม checklist นะครับว่าทำไมบ้านเรามันถึงร้อนนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับลองไปเช็คดูว่ามันจริงหรือเปล่า ก่อนที่เราจะแก้ไขเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าเฮ้ยความร้อนเนี่ยมันเข้ามาจากจุดไหนกันบ้างนะครับในบ้านของเรา เรามาดูกันครับว่าทำไมบ้านถึงร้อนนะครับ ความร้อนเนี่ยจะเข้ามาภายในบ้านสามทางหลักๆด้วยกันนะครับ โอเค เรามาดูกัน ก็ทางที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางหลังคานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางที่สองนะครับ จะเข้ามาทางผนังนะครับ ผนังที่รับแดดนะครับ ทางที่สามก็คือจะเข้ามาทางหน้าต่างนะครับ หรือว่าช่องเปิด หลังคานะครับที่นิยมใช้นะครับ ก็จะมีสามหลังคาหลักๆด้วยกันนะครับ จริงๆมันมีเยอะนะ แต่ผมจะยกตัวอย่างสามวัสดุนะครับ วัสดุที่หนึ่งนะครับ ก็คือหลังคาเมทัลชีตนะครับ คืออันนี้นะครับ จะเป็นหลังคาเหล็กนะครับ อันที่สองนะครับ จะเป็นหลังคาเซรามิกนะครับ อันที่สามเนี่ยจะเป็นกระเบื้องหลังคาคอนกรีตนะครับ ซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไป แต่ว่าในที่เนี่ยผมจะพูดแค่ถึงเรื่องความร้อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ส่วนผนังเนี่ยจะมีด้วยกันสามแบบหลักๆ เช่นกันนะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นผนังก่ออิฐนะครับ ก็จะเป็นผนังแบบนี้ อิฐที่นิยมใช้เนี่ยก็จะมีเอ่อสามแบบด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นอิฐบล็อกนะครับ อิฐมอญแล้วก็อิฐมวลเบานะครับ แล้วก็ผนังที่สองเนี่ยจะเป็นผนังคอนกรีตนะครับ ผนังคอนกรีตเนี่ยจะเป็นผนังเฉพาะทางสักนิดนึงที่สถาปนิกเขาจะออกแบบมาในในเฉพาะจุดนะครับ เพราะว่ามันก็สามารถรับแรงในตัวของมันได้ด้วยนะครับ ส่วนผนังที่สามเนี่ยก็คืออันนี้นะครับ จะเป็นผนังเบานะครับ ที่เราก็จะเห็นกันทั่วๆไปงานกั้นห้องอะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็บุด้วยสมาร์ทบอร์ดข้างหน้าข้างหลังนะครับ หรือบางทีก็จะบุด้วยสมาร์ทบอร์ดฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นยิปซัมบอร์ดนะครับ ส่วนหน้าต่างเนี่ยที่นิยมใช้หลักๆนะครับ ในงานก่อสร้างก็จะมีหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็หน้าต่างไม้นะครับ จริงๆมันก็มีหลายหน้าต่างนะ แต่ผมจะยกตัวอย่างที่แบบว่านิยมใช้กันเยอะที่สุดนะครับ โอเค ผมอยากให้ทุกท่านลองไปจับบ้านตัวเองดูนะครับ ผมขอสักช่วงบ่ายสามแล้วกัน ช่วงช่วงบ่ายสามเนี่ย จับผนังก่อนอะผมยกตัวอย่างสมมติช่วงบ่ายสามเนี่ย ผนังฝั่งไหนนะครับ ลองดูลองไปเดินดูรอบบ้านดูว่าผนังฝั่งไหนเนี่ยแดดมันส่องเข้ามาบ้างนะครับ สมมุติว่าในสไลด์เนี่ยแดดส่องเข้าทางนี้นะครับ ลองไปจับฝั่งนี้ครับ ช่วงบ่ายสามนะ วันไหนแดดออกดีๆเนี่ยลองเลย <laughs> นะครับ ว่าเอ้ยมันร้อนหรือเปล่านะครับ อันที่สองคือเพดานนะครับ ลองจับเพดานเราดูนะครับ สักบ่ายบ่ายสองถึงบ่ายสามก็ได้ ลองจับดูนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยผนังเราเอ้ยเพดานเราเนี่ยมันร้อนหรือเปล่านะครับ เอาเก้าอี้หรือเอาบันไดก็ได้ลองไปจับดูนะครับวันไหนแดดดีๆนะครับ อันที่สามเนี่ยก็คือหน้าต่างนะครับ ลองไปจับหน้าต่างดูว่าเอ้ย หน้าต่างเราเนี่ยที่อยู่ที่ฝั่งเดียวกับผนังที่โดนแดดอะที่มันโดนแดดสักช่วงบ่ายสามเนี่ยลองเอามือไปจับดูแง้มผ้าม่านสักนิดนึงแล้วลองเอามือไปแปะดูว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับเพราะผมเชื่อว่าบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับเดือนเดือนนึงเนี่ยจ่ายค่าไฟกันเท่าไหร่นะครับบางวันไม่เปิดแอร์นี่แทบอยู่บ้านไม่ได้เลยนะครับใครเป็นบ้างโอเคก่อนจากกันนะครับก็ลองไปจับดูนะครับว่าบ้านเราเนี่ยมันร้อนในสามจุดนี้หรือเปล่าแล้วเราลองมาคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าบ้านใครเนี่ยร้อนหรือว่าไม่ร้อนจุดไหนกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีป้องกันว่าเฮ้ยต้องทำไงบ้านเราถึงจะไม่ร้อนโอเคครับแล้วผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ